ครับ สวัสดีครับผมผมเทคนิคคนเมืองครับ วันนี้มาดูงานซ่อมนะครับผม Power supply Allen Bradley นะครับ ตัวนี้เป็น Power supply ใช้กับงานเกรดอุตสาหกรรมนะครับ งานอุตสาหกรรม พี แอล ซี นะครับ อะไหล่ด้านในเป็นเกรดอุตสาหกรรมนะครับ ตอนนี้เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมให้โชว์ขา gate นะครับ เป็นสัญญาณขา gate นะครับ ตัวนี้ใช้ความถี่ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์นะครับผม แรงดันอยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ สองจุดห้า โวลต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ อันนี้คือวงจรขา gate นะครับ ต่อไปให้ดูไฟเลี้ยงนะครับผม สิบสาม โวลต์นะครับ ไฟเลี้ยง ไอ ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ จิ้มไปที่ตรงนี้นะครับ ขานี้นะครับ เป็นขาไฟเลี้ยงนะครับ ส่วนขานี้นะครับ เป็น output นะครับ นี่นะครับ output ขา gate นะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยงนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ สิบสาม โวลต์นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ